เร็ว
เบมเบม
ขายขายขาย
เบมเบมขายหมู
เราขายปลอมๆมีคนมาซื้อจริงๆนะเนี่ย
ไม่ต้องขายปลอม
นี่
วางเหมือนจริงจัดเลยนะเนี่ย
ขาย
นี่หมูเบมเปิดร้านขายหมูปิ้งแม่ค้านั่งกินกันก่อนกับพี่ข้าวหอม นี่ เดี๋ยวจะขายจริงแล้ว
ไหนลองกินให้ดูหน่อยสิอร่อยไหมแม่ค้า
อันนี้ลองชิมก่อน อันนี้ลองชิมก่อน อ๋อมีข้าวเหนียวด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวเหนียวห้าบาทได้เปล่า เบมเบมใครจะเป็นคนเอาข้าวเหนียวใส่ถุงอะ
ได้ ไม่รู้เพราะ
เหงามากเลย ถนนสายนี้ เดี๋ยวใครมาก็แจกฟรีไปเลย เบมเบมขายดีไหมนะ ขายดีนะ ได้ตังค์มั้งยัง เดี๋ยวป๊าป๊าขอไปดูตังค์หน่อยนะ ทำหล่นมันอะ ไม่หล่นนะอ่าหล่นจริงๆด้วย เนี่ยแม่ค้าทำตังค์หล่น เก็บไว้ดีนะเอาไว้เอาไว้เป็นทุนซื้อของต่อไป
หิวข้าวเปล่า
แม่ค้าหายไปไหนจ๊ะ อ๋อแม่ค้าตัวเล็ก อยู่ตรงนี้นี่เอง เออเดี๋ยวก็จะมีคนมาซื้อแล้ว
เร็ว
เบมเบม
ขายขาย
เบมเบมขาย
เราขายปลอมๆมีคนมาซื้อจริงๆนะเนี่ย
ต้องขายปลอม
นี่
วางเหมือนจริงจัดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะป้าหาตังค์ก่อน
เหมือน เดี๋ยวเอาไป
ขายนั่นแหละ ซื้อมาไม้เนี่ยก็ซื้อไม้เท่าไหร่ไม้ละห้าบาทสิบบาท
เดี๋ยวเบมเบมต้องเอาไปให้ป้านะรู้เปล่าเพราะป้าซื้อจริงนะเนี่ย
อ่ะเอาเอาไป
เอาลูกสาวให้ลูกสาวขายเอา
สองไม้เลย ใส่ไปสองไม้
อันนี้กี่บาท
เบมเบม เดี๋ยวไม่
เอาสามสิบก็ได้
ให้ให้ไปเยอะเลย
บอบอบอเอาสี่ห้าไม้พอไม้เท่าไหร่ล่ะ
ให้ไป
ขายขายปลอมๆไหมทำจริง
ปลอมล็อกเอาจริง
<laughs> อ่ะเบมเบมยื่นให้ป้าด้วย
อ่ะ ถือไปให้ป้าอ่านลุกขึ้น
สาวมานี่ลูก
เอาเอาข้าวเหนียวด้วยไหม ข้าวเหนียวไหมป้า
เอาข้าวเหนียวใส่ยังไงใส่
อ่ะตัวเองใส่
เออ
อ่ะนี่อ่ะ
อ่าเก่งจังเลยโอ้รับรับตังค์นะคะขอบ
อ่าอ่าอ่ารับ
รับตังค์ด้วย
ขอบใจนะจ๊ะลูกรู้
ตอนแรกว่าจะเตรียมนี้สรุปไม่ได้เตรียมเลยของจริงเลย
ไปแล้วนะ
ไหนได้ตังค์ไหมได้ตังค์กี่บาท
ครับก่อนครับ
ข้าวหอมไปซื้อกับน้องเบมเร็ว ไปจะให้น้องเบมไป ไม่เอามา
โอ้
ตังค์มาใส่กระเป๋าไว้
ของจริงเลยไม่ได้เตรียมเลย
ไป ขายให้พี่หอมเร็วมาขายให้พี่หอมเร็ว แอนเบมอ่ะเบม
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเตรียมแล้ว
อ่ะให้พี่หอม อ่ะเอาตังค์ให้ให้น้อง เบมขอบคุณค่
อืม
อ่ะเบลเอาตังมาให้แม่เร็ว
เบมเบมเดี๋ยวป๊าว่าเผลอๆเดี๋ยวมีคนคิดว่าขายจริงอีกแล้วเนี่ย
ขายจริงขายไปเลย
ขายจริงขายเลยนะเนี่ยขายวันเดียวแล้วเนี่ยวันเดียวเลิกเลยรวยเลย
ไอเมย์บอกดีขายจ้าขายจ้า อ่ะนะ
เรากันสิบบาท
ขายจ้าขายจ้า กินเลย
เบมเบมเดี๋ยวรอ รอคนมาซื้อ เรียกด้วยสิเรียกด้วยสิ
เรียกอ่ะข้าวหอมไปซื้อ
ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกลูกค้า
หมูปิ้งจ้า
เออ
อ่ามีคนมาซื้อแล้ว
อ่า
ซื้อปลอมๆนะ
ลุกขึ้นดิเดี๋ยวเอาให้ยาย
สนุกสนุกเลย
อืมเอาไปให้แมวกิน
นะ อ่า อ่ะลูกอ่ะ
อ๋อป้าไม่ต้องหรอกป้า
จ๋า
ไม่ต้องหรอก
โอ้เกรงใจเนาะ
ปลอมๆนานๆผมมาทีไม่เป็นไรหรอก ถือว่าผมเลี้ยง
ใจลูกมาก
<laughs> ครับครับเอาไปให้แมวกินได้ครับ
นะ
ครับ
สนุกสนุกเลยลูก
ครับใช่ใช่ แม่มาแล้ว อ้าวยายมา อันนี้ยายมาซื้อนะ
เบมใส่ถุงให้ยายแล้ว
เอ็มเบมยายมาแล้ว
ใส่ถุงให้ยายเร็วๆเข้า
แล้วถุงให้ยายด้วย ใส่ถุง
ยายมาซื้อ
อ่ะพี่หอมทำแล้ว
ลุกขึ้น ลูกเอาให้ยาย
อ่ะให้ยายสี่ไม้เร็ว
ถุงให้ยาย สี่ไม้ใส่ถุง
อ่ะหยิบ ไม้ละห้าบาทสี่ไม้
นี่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 
อ่ะหยิบลูกอันนี้
เออหยิบ
เขาไม่เอาตังค์ยายอ่ะ
จ้า
ครับนานๆผมมาทีไม่เป็นไรฮะ
อ่ะสามไม้ก็พอยาย
อ้าว
อ่ะให้ยาย
สวัสดีค่ะ
หยิบตังค์
หยิบมันเอาอะไรมาให้ยายด้วยเออเก่งเก่งเก่งนะ
อืม ขายขายของต้องแลกเปลี่ยนนะอ่าเอาไป
ยังไงลูก ตาโตเชียว
โตเลย
แม่เอาตังค์
พาช่วยลูก
แม่ตังค์ให้แม่
โอ้เก็บไว้เป็นทุนขายวันต่อไปได้เลยเนี่ย
อ๋อสนุกสนุกกันนะนะ
ใช่ครับ
สนุก
อ่าอีคิวมาแล้ว
เจอเลยเลย
ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมาแล้ว เบมเบมเดี๋ยวขายพี่อีคิวเลย
ขายพี่อีคิวเลยนะ
ขายปลอมๆนะป๊าป๊าให้ฟรีนะ
อันนี้เอาตังค์เอาตังค์นี้ไปซื้อขนมไป
อ่าให้ตังค์ปลอมๆด้วย
อ่ะ อ่ะหยิบหยิบให้พี่คิว
บ้านมีอีกคนนะ เอาไปเยอะๆเลยหมูปิ้งเอาไปเยอะๆเลย ไอคิวยิ้มทีดิ
ทำมือด้วยอย่าโป๊ะ ไหนกินให้ดูหน่อยสิ
เออกินให้ดูด้วย
อีคิวกิน
หยิบมากินไม้ไม้หนึ่งหยิบมากินไม้หนึ่งดิ
กินได้ยังเด็ก
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ต้องทำ หยิบลงมา กินก่อน อ่ะกินให้ดูหน่อย
เออเปิดเปิดวันเดียวแหละร้านเนี้ย เบมเบมวันนี้เปิดวันเดียวนะ
ใช่ป่ะไหนได้ตังค์เยอะป่ะ
ได้ตังค์ได้ตังค์เยอะยัง
ให้ดูแม่นี้
คืนทุนแล้วมั้งเนี่ย
ได้ว่าแล้ว นี่ไง นี่มีอยู่นี่ นี่ตังค์เยอะเลย
เงินเนี่ยดีใจไหมไหนดูซิมีกี่เหรียญแล้วเนี่ยอ๋อ ยังไม่มีแบงค์ใช่ป่ะ มีแต่เหรียญห้าอ่ามีแล้ว
บอกไปเอาแบงค์มาให้น้องไป
มาอีกแล้วลูกค้ามาเรื่อยๆร้านนี้ โอ้ยแพนด้าก็มา
ได้ก็มา
เปิดแพนด้าอ่าเบมเบม ถามถามตาสิถามคุณตาสิ ตาจะเอาเท่าไหร่ เอากี่ไม้
เอากี่ไม้เอาห้าไม้ไม้เท่าไหร่
เอากี่ไม้ เอาห้าไม้
เลย
หมด
เหมาหมดเลยตาเหมาหมดเลย
หมดด้วย
ห้าไม้
ไอ้ห้าไม้ไม้เท่าไหร่
อ่าเบมเบมนับจากพี่ข้าวหอมสิครบห้าไม้เปล่า นับถูกเปล่า
อ่ะเอาให้ตาเลย
ห้าไม้ละเท่าไหร่
กี่บาทคะ
กี่บาท สิบบาท
อันนี้ของตาสิบบาทมาละสิบบาทจ้าตามาละสิบบาท
อืม
อ้าวให้ยี่สิบบาท
สี่สิบบาท
มา
อืม
นะ
เออ
ครับขอบคุณมากป้า อืม
ให้ให้ตากินให้ดูหน่อยสิอร่อยไหม อ่ะให้ตากินให้ดูหน่อย
กินหมูปิ้งไปแล้ว เบมเบมถามสิอร่อยไหมถามสิ อร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยจ้า
อร่อย
อร่อยจ้า
เออเหลือใครเหลือใครยังไม่มาอีก ตังไปเลย ขายดี
เอ้ยนี่อีก นี่อีก
มีอีกเยอะเลย
โอ้โห เยอะมาก อ่ะอ่ะ กินให้พี่ป้าแล้ว ป้ามาค่ะ
อ่าเท่าไหร่เบมเบม แม่ค้าขายเลย อ๋อไม่ต้องพูดกันเลยรู้ราคาหมด
บอกเย็นก่อน ดูกล้อง
อ่าปั้นกินให้ดูสิ เบมเบมมองลุ้นว่าอร่อยหรือเปล่า นี่พี่ปั้นชูมือนิ้วอะไรเนี่ย นิ้วโป้งแปลว่าอะไร ยอดเยี่ยมใช่เปล่า เออไปแล้วนี่ลุงมาซื้อ
อ่ะให้ลง
โอ้ขายลุงนี่กำไรดีสุดเลยเนี่ย ลุงให้ร้อยหนึ่งเลย อ่าเบมเบม
อ่ะให้ลุง
กินด้วยกินด้วยหมดยังกินด้วย
เออให้ลุงไป
เออ
เออขอบคุณค่ะ
หมดยังกินด้วย หมดแล้วเหรอ
อ่า
หมดแล้ว
หมดแล้วเอาตังค์ให้แม่ไปตังค์ให้แม่
ไม่กินด้วยนี่หว่า เอาไม่ไม่กินด้วยเลยฮะฮะ
อืม
อันนี้นี่ตังค์ยายชวดหรือเปล่า นี่ตังค์ยายชวดนะวะเนี่ยใส่กระเป๋ากันอ่ายายชวดมีตังค์
อืม
ใช่เปล่ายายเขายายชวดหรือเปล่า
<laughs> เบมเบมงง